ตอนนี้เราก็อยู่ในห้างแล้วนะกำลังจะหา เอ่อ ห้างเล็กๆกำลังจะหาบริษัทโทรศัพท์อยู่ตรงไหนวะ อยู่ข้างล่างแน่เลย ขึ้นมา มันห้างแบบ เล็กๆอ่ะไม่ใช่ห้างใหญ่ๆเหมือนบ้านเหมือนบ้านเราอ่ะ ให้ดูห้าง ถ่ายแป๊บเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์ให้เขา ให้เขาซ่อมก่อน เขาปลดล็อกก่อน เดี๋ยวมีเรื่องจะมาเมาส์มอยให้ฟัง ฝรั่งจ๋าโง่ ที่ House ห้างโทรศัพท์ เทีย ก็แบบเย่ อืม ลองร้านนี้แหละ เดี๋ยวค่อยคุยกันเข้าไปในร้านก่อนนะ